สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับเดี๋ยว ผมมาจัดโปรโมชั่นไม้ ห้าสายพันธุ์นะครับ ห้าสายพันธุ์นี้นะครับในราคาพิเศษเข้าไปอีกนะ เหลือต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ราคาหรือราคาที่พิเศษจริงๆนะครับแล้วก็ ซื้อสามต้นแถมหนึ่งต้นค่าส่งต่างหากนะค่าส่งสามร้อยก็ตกประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ก็ได้ไป สี่ต้นรวมต้นแถมด้วยนะครับ ตรงซ้ายมือคือพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ พันธุ์ทุเรียน นกหยิบครับพันธุ์ทุเรียนนกหยิบ พันธุ์ทุเรียนมูซังคิงนะครับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง พันธุ์ทุเรียน นวลทองจันทร์นะครับ แล้วก็พันธุ์ทุเรียนพวงมณี นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเนี่ยก็คือราคาแบบรวมส่งแล้วเนี่ยสามแถมหนึ่งแล้วเนี่ยตกที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ได้ไปสี่ต้นคือซื้อสามต้นแถมหนึ่งต้นนะครับคุณจะเลือกเอาก็ได้ว่าสี่ห้าสายพันธุ์เนี่ยคุณจะเอาอะไรนะครับยืนข้างหลังยืนข้างหลังต้นนิดหนึ่งจะได้เห็นกันหมด นะครับ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับประมาณนี้เลยไซส์ประมาณนี้เลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทผมพูดกลมๆแล้วกันนะผมพูดเลขกลมๆเลยสั่งซื้อเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้สี่ต้นนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้สี่ต้นไซส์แบบพนักงานผมเลยนะครับทีมงานผมเลย ไซส์ประมาณนี้เลยนะครับไลฟ์ยังไงก็ขายแบบนั้นนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับคุณกดปุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยว หมอนทอง นกหยิบ มูซังคิง นวลทองจันทร์ พวงมณีนะครับ ซื้อสามต้นแถมหนึ่งต้นราคาพิเศษด้วยนะเหลือเพียงต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะ คนแรกก่อนเชียร์หน่อยแอดมินผมนิดนึง
ก็ อ่าในเซตนี้ลูกค้าจะเลือกรับสายพันธุ์ไหนนั่นอย่างเช่นลูกค้าอยากได้ พวงมณีทั้งสี่ต้นรวมแถมเลยก็ได้ หรือว่าอยากได้พวงมณีหนึ่งต้น นวลทองจันทร์หนึ่งต้น มูซังคิงหนึ่งต้น แล้วก็อยากได้ต้นแถมเป็นนกจิบหนึ่งต้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือสามารถค้าสายพันธุ์ได้ในห้าสายพันธุ์นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อ่าสี่อ่าสามซื้อสามแถมหนึ่งเนี่ยรวมส่งอีกอ่ารวมรวมรวมเนี่ยได้สี่ต้นแล้วจะมีค่าส่งต่างหากในราคาสามร้อยบาทค่ะ
ครับ
ก็สรุปแล้วก็คือลูกค้าจ่ายที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้ไปสี่ต้นค่ะ
สี่ต้นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ค่ะเพราะว่าปกติรุ่นนี้ก็จะอ่าจะขายอีกราคาหนึ่งค่ะแต่เนี้ยมาจัดโปรพิเศษค่ะเหลือต้นละร้อยห้าสิบบาทสูงๆแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
เมตรกว่านะคะเมตรประมาณเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบได้นะคะอันนี้
อ่า อ่ะ มูซังคิงนะครับแบบนี้อ่ะอีกคนหนึ่งมาเชียร์ฝั่งนี้มั่งหมอนทองกับนกหยิบ
หมอนทองกิ่งข้างนะคะแล้วก็นกหยิบของเรานะคะ
ดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ในไซส์ราคานี้นะคะโอ้ถือว่าคุ้มมากค่ะ ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ อืม สูงมาก
เหลือต้นละร้อยห้าสิบบาทเอง
ร้อยห้าสิบบาท
อ่านี่จะจัดโปรนะครับราคานี่คือราคาโปรแล้วนะ แล้วก็โปรพิเศษชั้นที่สองคือซื้อสามต้นแถมหนึ่งต้น ค่าส่งก็ปกตินะเป็นสามร้อยบาทนะครับ ก็เท่ากับว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุณได้แบบนี้ไปสี่ต้นไซส์แบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
สูงแบบนี้เลยค่ะ
อ่านะครับเพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกนะครับนี่คือราคาที่ พิเศษนะครับแล้วก็ ผมให้ถึงสิ้นเดือนแล้วกันหรือของหมดก็เมื่อเดี๋ยวนะ เอาประมาณสัก ถึงสิ้นเดือนหรือเจ็ดวันดี อ่าไม่รู้ว่าของจะหมดก่อนหรือเปล่านะ เอาถึงวันครูแล้วกัน โปรโมชั่นนี้ นะครับถึงวันครูวันที่เท่าไหร่ สิบหก วันที่สิบ เดือนหนึ่งปีหกหกวันอังคารสามโมงยี่สิบหกนาทีห้าสิบสามวินาทีนะครับโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่สิบหก มกราคมมกหรือมัก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ ถึงวันครูนะครับใครที่สนใจมีหมอนทอง นกหยิบ มูซังคิง นวลทองจันทร์พวงมณี ผมให้ราคาพิเศษในต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบไซส์แบบนี้เลยแล้วก็บอกว่าไม้ปลอดโรคสมบูรณ์สวยแข็งแรงนะครับแล้วก็พร้อมปลูกนะครับพร้อมปลูกสู้แดดเลยนะครับไปยืนตรงนี้หน่อยอ่าแบบนี้อันนี้เดี๋ยวนี้ อ่าเอียงๆไปอยู่ทางนู้นกันอ่านะครับ ใครที่สนใจนะครับดูทีมงานผมทีมงานสูงสูงประมาณเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าห้าต่างกันห้าเซนร้อยห้าสิบร้อยห้าห้าดูต้นประมาณใกล้เคียงประมาณนี้นะครับก็จะสูงไล่ๆกันอ่ามีหนามดำเตี้ยกว่าหน่อยนึง
จริงค่ะ
อ้อมูซังคิงเตี้ยกว่าหน่อยนึงนะครับ สวยสมบูรณ์ใบสะอาดใบสะอาดสะอ้านสมบูรณ์นะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตวอยนึงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไลฟ์อยู่ อ่า แบบนี้นะครับ ผมจะนิ่งๆให้ทุกท่านดูนะครับ
พี่ต้นดูแลก่อน พี่กิมไลฟ์อยู่
<laughs> จอนไลฟ์ด้วยแป๊บนึง อ่ะจอนไปเลยจอนไปเลย เดี๋ยวผมให้ทีมงานไป มีลูกค้าพอดี สดๆนะ สดจริงๆเหลือคนเดียววะ <laughs> เชียร์เชียร์เราอยู่ที่ไหนอะเออเออไลน์เราชื่ออะไร แอด kingpandurian
ค่ะแอด kingpandurian ค่ะหรือจะมาซื้อหน้าสวนของเราได้เลยนะคะ
ครับ
ที่ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้
อ่าครับอ่ะลองยกต้นให้ดูว่ารากสมบูรณ์ กบรากสมบูรณ์หมอนทอง นกหยิบนะครับอ่ะมูซังคิง มูซังคิง
นวลทอง
นวลทองจันทร์ แล้วก็สุดท้ายที่พวงมณี นะครับใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตอนนี้นะครับถึงวันที่สิบหกก็คือวันครูนะครับ ให้ดูใบเนาะ นี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่าง สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นี่ถ้านวลทองจันทร์แท้อยู่แล้วครับต้องมีไรน้ำนะ พวงมณีก็แท้แน่นอนครับ มูซังคิงก็แท้แน่นอนนะครับ นกหยิบดิใช่เลยใบหลอนๆหมอนทองไม่ต้องพูดถึงครับ มันคลาสสิกอยู่แล้ว กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เจ็ดผมเรียกผมผมพูดตัวเลขกลมๆไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้สี่ต้น ไอ้ห้าต้นสายห้าสายพันธุ์เนี่ยคุณคล้าเอาว่าคุณอยากได้อะไร คุณคล้าเอาว่าคุณอยากได้อะไร นะครับ จัดได้เลยจัดได้เลยครับ เอ่อ พิเศษนิดนึงไหม พิเศษนิดนึงไหมสำหรับลูกค้าเก่าเรา เอ่อ เอาไลฟ์สดเลยนะผมเพิ่งคิดได้นะผมเพิ่งคิดได้เลยนะ ใครที่เป็นลูกค้าผม ใครที่เป็นลูกค้าผม ยังไงดี ยังไงดี ถามอีกไหม ถามอีกไหม ถามอีกต้นหนึ่งนะ เอา แต่ห้าต้นนะเอา เอางี้พิเศษสำหรับลูกค้าที่เคยซื้อผมนะถ้าคุณไม่เคยซื้อผมคุณลูกค้าใหม่คุณเอาโปรนั้นไปนะซื้อสามแถมหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่คีมาใบสั่งมีใบสั่งซื้อกับผมแล้วเนี่ยนะ ไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุณเอาไปห้าต้นเลย ไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคุณเอาไปห้าต้นเลย ก็ ถือว่าคุ้มผมให้เลยนะอันนี้คือคุณบอกว่า add ไลน์มาแล้วเช็คบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าผมแล้วมีใบสั่งซื้อมาแจ้งให้ผมนะ นะครับหรือว่าทวนสอบได้ว่าเป็นลูกค้าที่เคยซื้อกับผมโปรโมชั่นนี้นอกจากสามแถมหนึ่ง เป็นโปรโมชั่นแล้วถึงวันครูแล้วนะลูกค้าเก่าผมคือสามแถมสองเลย ซื้อสามต้นแถมสองต้นเลยผมไม่คุยเยอะผมผมเพิ่งคิดสดๆตรงนี้เลยคือผมอยากจะให้ ลูกค้าของผมเนี่ยที่ซื้อกับผมใน ไลน์ Official ของเราเนี่ยนะครับใน Facebook เนี่ยนะครับใน YouTube หรืออะไรแล้วแต่ที่ติดต่อผมมาแล้วมีใบสั่งซื้อให้ผมเนี่ยนะ สามต้นผมแถมให้อีกต้นหนึ่งเลยเป็นสองต้น แต่ถ้าเป็นคุณเป็นลูกค้าใหม่ของผม ผมแนะนำว่าคุณซื้อเลยและคุณจะได้เป็นลูกค้าเก่ากับผมนะครับซื้อใบสั่งซื้อนี้ แล้วยังไงอะสั่งซื้อนี้ คุณซื้อได้เลยก็คือสามแถมหนึ่ง และคุณซื้อรอบหน้า คุณเป็นลูกค้าเก่าผมนี่ คุณเป็นลูกค้าเก่าผมทันทีนะ ลูกค้าซื้อซ้ำผมรอบบิลหน้าคุณซื้อได้สามต้นแถมอีกสองต้น ผมให้อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าตอนนี้ผมมีสองสองไทยนะลูกค้าใหม่ครั้งแรกคุณเอาไปสามแถมหนึ่ง ลูกค้าเก่าผมที่เป็นแฟนคลับเราที่ไว้วางใจเราตลอดมาหรือมีการสั่งซื้อกับเราแล้วคุณเอาไปเลยครับ ซื้อสามต้นผมแถมให้สองต้นในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท และอีกโทษครั้งที่สามอีกทีนะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าใหม่และคุณกลับมาซื้อซ้ำในช่วงเวลาถึงวันที่สิบหก นี้นะครับถึงวันที่หกวันสุดท้ายเนี่ยนะ ผมจะถือว่าคุณเป็นลูกค้าเก่าผมคุณเอาโปรโมชั่นนี้ไปเหมือนกันซื้อสามแถมสองผมให้แบบนี้ ใครที่สนใจ add ไลน์มาได้ที่ แอท kingpandurian ดอท คอม นะครับ แล้วก็เบอร์โทรรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งไปให้นะครับเดี๋ยวแจ้งไปให้ในในไลน์ในในข้อความในคอมเมนต์นี้ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นลูกค้าเก่าเราไปใครเป็นลูกค้าใหม่เรา นี่คุ้มครับหมอนทองนกหยิบมูซังคิงนวลทองจันทร์ พวงมณี อ่ะเชียร์
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อได้เลย รับรองว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มแน่นอนค่ะ
อ่าหนูเป็นคนแพ็คเอง
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนแพ็คเอง นี่ไง เรียบร้อยคัดต้นเองด้วยค่ะ สวยแน่นอน
คัดเอง อ่าคัดเองแพ็คเอง
แข็งแรงนี่
สวยๆแบบนี้นะครับ
สวยๆแบบนี้
คือไลฟ์อะไรขายแบบนั้นนะไลฟ์อะไรขายแบบนั้นนะครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็วันนี้ก็บรรยากาศการรดน้ำนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตำบลอะไร
ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวค่ะ
ครับ สั่งซื้อได้เลยที่ ไลน์แอด
สั่งซื้อได้เลยค่ะ
kingpandurian .com หรือปุ่มที่คุณแสดงอยู่คุณดู Facebook คุณจะเห็นปุ่มคุณกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวไปทาง TikTok ไปทาง YouTube ทางเว็บไซต์ของเราให้กับเพื่อนสมาชิกที่เป็นลูกค้าใหม่และเก่าของเราในโปรโมชั่นนี้ พูดเลขกลมๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ใครเป็นลูกค้าเก่าผมคุณได้ห้าต้น ใครเป็นลูกค้าใหม่ซื้อสามแถมหนึ่ง ซื้อลูกค้าใหม่มาซื้อซ้ำสองผมถือว่าคุณเป็นลูกค้าเก่า คุณซื้อสามคุณผมแถมให้อีกสองเช่นกันครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้สโลแกนนิดนึง
ขอโทษ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
ไม่ชัดไม่ชัด
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันครับกับโปรโมชั่นนี้โคตรโหด สวัสดีครับ